สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับพา มาชมนะครับนาแปลง น้อยนะครับที่ผม ได้ใช้นะครับรถไถนานะครับเดินตามนะครับตอนนั้นนะครับมา ไถแล้วก็หว่านแล้วก็ทำคลิปนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ถ้าผู้ติดตามเก่านะครับก็อ่า อาจจะจำได้นะครับว่า ตอนนั้นผมไถผมคาดยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับกลับมาตอนนี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สองสามเดือนนะครับผ่านไปตอนนี้นะครับข้าว สวยงามมากๆนะครับสวยกระจีมากนะครับผมครับ ต้องการเอาน้ำลงนานะครับผมแต่ก่อนก็ พานะครับทำการลักน้ำนะครับผมและตอนนี้ก็ ถังได้รั่วนะครับก็น้ำไม่ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้วันนี้ก็จะพามานะครับรีวิว ดูนะครับชุด อ่าไดโวสูบน้ำนะครับผม สั่งซื้อมาจากนะครับอ่าในแอปนะครับ ราคาก็ ไม่ถึงพันนะครับราคาน่าจะประมาณ เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม นะครับราคาขึ้นลงอยู่กับคูปองด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่า แต่ละท่านนะครับสั่งซื้อจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็เลยได้นำเข้ามานะครับประกอบชุดกับแผงนะครับโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์สามร้อย ห้าสิบวัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับแดดไม่ดีนะครับแดดไม่ดี ข้าวก็สวยงามมากนะครับผมใส่ปุ๋ยแล้วนะครับผมผมได้ เปิดเครื่องไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ทำง่ายๆนะครับผมไม่ได้ <laughs> ยุ่งยากอะไรนะครับผมแค่เอาวางไว้เลยนะครับนี่ นะนี่แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับแผ่นนี้นะครับราคานะครับหนึ่งพันบาทนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับนี่น้ำไหลนะครับ อ่าดูน้ำก่อนดูน้ำก่อนเนาะตอนนี้มีแดดนะครับนี่ครับ ท่อนะครับผมบอกว่าท่อ สองนิ้วนะครับสองนิ้ว มันก็ไม่ค่อยจะตรงปกเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอใช้งานได้อยู่นะครับอันนี้คือไม่มีแสงแดดนะครับดูนะครับแดดอ่อนๆนะครับนี่ นี่นะครับแดดอ่อนๆนะครับมีแต่ก้อน อ่าเมฆนะครับผมบดบังนะครับแสงแดดนะครับผมแสงแดดไม่เต็มเท่าไหร่นะครับผม แต่เมื่อสักพักนะครับที่ผมทดลองดูนะครับก็ ถ้าแสงแดดนะครับมาแรงๆก็ถือว่าแรงน้ำก็พุ่งอยู่นะครับผม นี่ครับจะอาจจะให้ดูนะครับตัวเครื่องนะครับก็ เล็กๆนะครับไม่ไม่ใหญ่นะครับกระทัดรัดนะครับนี่ ตัวเล็กๆเองนะครับจับยกขึ้นมาดูก็ได้นี่นะครับนี่ นี่นะครับตัวเล็กๆนะครับนี่ นี่นะครับนี่ ตอนนี้ใส่ท่อ นิ้วสี่นะครับ ไม่ถึงสองนิ้วนะครับเพราะว่า ไฟนะครับน่าจะไม่ไม่พอนะครับแสงแดดไม่ดีนะครับ มันใส่ได้สามขนาดนะครับรุ่นนี้นะครับใส่ได้ทั้งหนึ่งนิ้วแล้วก็ หนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็สองนิ้วเนาะ ครับ ถ้าอยากทราบว่ารุ่นไหนก็ลองไป พิมพ์ดูนะครับในนะครับ อ่า Lazada นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผมราคานะครับเก้าร้อยนะครับยี่สิบเก้าบาทนะครับผม อ่าเอาลงน้ำเนาะ ครับ นี่มารีวิวให้ดูเลยนะครับผมจะเลยนะครับผม เข้ากับชุดประกอบนะครับอ่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับราคานะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะ ครับนี่ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบวัตต์ถึงสี่ร้อยวัตต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งแผงนะครับ อ่าวิธีการต่อใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากครับนี่ต่อแบบนี้เลยครับนี่ นี่ผมต่อนะครับดูนี่ แค่เอาคลิปไว้อย่างนี้อย่างนี้ครับง่ายๆครับมาไม่เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นไฟนะครับ ดี ซี นะครับผมไฟ ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์นะครับไฟออกนี่ครับ ง่ายๆนะครับแบบนี้เลยนี่ครับเอาวางไว้เลยนะครับ ส่วนแผงก็เอาวางไว้เหมือนกันครับแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชุดอเนกประสงค์นะครับผมที่อยากแนะนำนะครับผมโอเคนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับพอพอได้ใช้งานนะครับผม อยู่ที่การรักน้ำของผมก็ข้างบนนี้ครับมันรั่วนะครับก็ไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปซ่อมนะครับนี่ตรงนี้ครับมันรั่ว แล้วเกิดรอยรั่วมากแล้วก็ดึงน้ำไม่ขึ้นนะครับผมตอนแรกๆก็ ดึงน้ำขึ้นดีนะครับตอนนั้นน้ำเต็มสระเลยนะครับ ดูนะครับรอยน้ำมันลดลงนะครับ เป็นเกือบเมตรนะครับรอยรอยน้ำลดลดลงนะครับตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับเห็นชะง่อนดินนะครับเป็นเป็นเมตรนะครับเป็นโพรงเลยนะครับ นี่นะครับระดับน้ำลดลงนะครับเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก่อนน้ำก็ถึงถังเลยนะครับ ระดับเดียวกับแปลงนาเลยนะครับ นี่นะครับพอมีแดดถ้าแดดแรงนะครับแดดแรงเขาก็ น้ำก็จะพุ่งนะครับตามตามแสงแดดนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้าแดดแรงน้ำก็แรงครับแดดค่อยถ้าแค่แสงธรรมดาก็น้ำก็ยังไหลนะครับถือว่าไหลนะครับแต่ก็ไหลไม่อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ไม่แรงเท่ากับที่ แสงแดดแรงนะครับผมถ้าแสงแดดจ้านะครับก็ก็แรงนะครับ นี่นะครับ ชุดอเนกประสงค์นะครับอยากแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำโครงทำอะไรนะครับผมก็ซื้อมานะครับเป็น ซื้อมาแบบนี้ก็เอามาใช้งานเลยเอามาวางใช้งานแล้วก็ต่อแบบง่ายๆนะครับลองต่อดูนะครับ บวกลบนะครับเขาก็ทำเครื่องหมายไว้นะครับตัวนี้มันมีเครื่องหมายอยู่นะครับนี่ ครับแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับนี่ เครื่องหมายเขาก็จะบอกไว้ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับตรง ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่มันจะมีขี้โคลนนิดหน่อยนะครับนี่ตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนนะครับด้านนี้ก็จะเป็น อ่าเครื่องหมายลบนะครับนี่เห็นเลยนะครับผมชัดเจนเลยนะครับนี่ เราก็ต่อนี่แบบนี้เลยครับใช้งานง่ายนะครับผม สะดวกสบายนะครับอยากย้ายไปไหนเราก็ยกคนเดียวก็ได้นะครับพอได้อยู่นะครับยกต่อตะแคงข้างยกนะครับหรือไม่ก็ ยกสองคนนะครับก็ยกช่วยกันเราอยากย้ายไปตั้งตรงไหนแล้วก็ ยกไปนะครับ ท่อน้ำเราก็เอาไปจุ่มตรงไหนก็ได้ครับนี่ นี่นะครับน้ำก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแรงแรงเหมือนกันนะครับนี่ดูครับ นี่ครับผมไม่ดูนะครับนี่ นี่ตอนอันนี้แดดแดดไม่แรงนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับผม ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็นะครับผมแปะลิงก์ไว้นะครับสนใจนะครับชุดนี้ก็ เข้าไปดูในนะครับอ่า Shopee ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ให้นะครับผมว่า ปั๊มตัวไหนตัวไหนนะครับดู ได้เลยนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปนะครับผม นะครับอยากแนะนำนะครับ ชุดสูบน้ำอเนกประสงค์เนาะ ไดโวนะครับสิบสองโวลต์นะครับ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับอ่าโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าอเนกประสงค์นะครับ สำหรับอ่าใช้งานตามสวนนะครับในสวน หรือว่า สูบน้ำ อ่าเข้านานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับไม่มียุ่งยากนะครับไม่ต้องใช้แบตนะครับไม่ต้องใช้แบตนะครับเพราะว่าเพราะว่า ถ้าเป็นปั๊มตัวนี้นะครับผมปั๊มตัวที่ผมบอกนะครับปั๊มตัวนี้เนาะ ปั๊มตัวนี้แล้วก็ ประกอบเข้ากับแผงตัวนี้นะครับต่อตรงแบบนี้นะครับต่อต่อไฟนะครับต่อสายเข้าใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อซื้อแบตนะครับให้ยุ่งยากหรือว่าเอาแบตมาใส่ ให้ยุ่งยากต้องมีแผง control control อะไรให้ยุ่งยากนะครับนี่เอาแสงแดดมาแล้วครับแสงแดดมาแล้วตัวนี้ อ่าแดดมาแล้วนะครับผมแดดมาแล้วอ่า คือไม่ต้องไปใช้แบตให้ยุ่งยากครับก็คือต่อต่อเข้าแล้วเนาะก็สามารถใช้งาน ได้ทันทีนะครับผม ครับอยากฝากไว้นะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับชุดสูบน้ำนะครับไดหรือว่าไดโวนะครับปั๊มจุ่มนะครับอ่าสิบสองโวลต์นะครับอ่า ก็ ชุดนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับนี่พอมีแสงแดดขึ้นมาอีกนิดนึงเขาก็ น้ำก็จะแรงนะครับพุ่งกว่าเดิมนะครับนี่นี่นะครับเห็นไหมครับ ดูครับแรงนะครับ แรงเหมือนกันนะครับดูครับ ขึ้นอยู่กับแสงแดดด้วยนะครับผมถ้าแดดแรงเขาก็แรงนะครับ ถ้าแดด ถ้าแสงถ้าแสงเนาะแสงแสงแรงหรือว่าแดดแรงเขาก็พุ่งเลยนะครับ ครับ แต่ถ้า แดดอ่อนๆก็ยังไหลอยู่นะครับแต่ก็อาจจะไหลไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เป็น ท่อขนาด หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับไม่ก็หนึ่งทับสี่นะครับหนึ่งคูณหนึ่งทับสี่นะครับอ่าหนึ่งนิ้วหนึ่งทับสี่นะครับ โตกว่านิ้วครึ่งมานิดนึงนะครับนี่พุ่งเลยนะครับ เขาก็จะพุ่งเลยนะครับถ้าแดดแรงนะครับผมใช้งานได้ดีจริงครับผมรับประกันครับผมรับประกัน นะครับสวนฉัตรจิรานะครับ confirm ครับผมใช้งานได้จริงนะครับผม วิธีการต่อก็ไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากมากมายนะครับผมถ้าท่านใด อ่า สั่งซื้อไปหรือว่าใช้งานไม่เข้าใจกันการในการใช้งานยังไงก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามผมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอฝากนะครับพี่น้อง อ่า ไว้แค่นี้แหละครับผมนะครับผมขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะครับที่สละเวลานะครับเข้ามารับชมนะครับ คลิปของเรานะครับผมอ่า ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมดูคลิปแล้วนะครับโอ้ดูครับพอพอแดดแรงนะครับนี่พอพอแดดแรงนะครับเขาพุ่งเลยนะครับนี่ดูครับดู นี่แสงแดดมาเขาพุ่งเลยนะครับนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะครับผม นี่นะครับอยากแนะนำนะครับผม ลองไปสั่งซื้อหรือว่าหามาใช้กันดูนะครับใช้ เอาไว้ใช้ในสวนหรือว่าใช้งาน เล็กๆน้อยๆนะครับตามสวนนี่สะดวกมากเลยนะครับผม หรือว่ามาสูบน้ำในนาก็ ใช้ได้นะครับนี่ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรยุ่งยากนะครับแค่เอาวางไว้อย่างนี้นะครับผมใช้งานได้เลยได้เลยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้จริงๆแหละครับผมอ่าขอบคุณมากนะครับผมที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับผม โอ้ไหลดีแท้วะ